ในคืนที่ฟ้ามืดเร็วเกินไป แต่ตาของเรายังสว่างเกินจะนอน ในสมองของเราเต็มไปด้วยความคิดวน ทั้งเรื่องในอดีต เรื่องในอนาคต จนทำให้ยากเกินกว่าจะนอนหลับได้ วันนี้ไอมีเทคนิคเล็กๆค่ะ ที่จะช่วยเบรกความคิดวนและความวิตกกังวล ก่อนที่ความคิดเหล่านี้จะลากเราให้ตื่นไปทั้งคืนค่ะ ในวันที่สมองของเรายังตื่นจากความเครียดและเสียงในหัวของเรา ถึงแม้ร่างกายจะอยากพัก แต่เสียงในหัวก็ยังคิดวน สิ่งเหล่านี้มาฉุดรั้งทำให้เรานอนไม่หลับค่ะ เราสามารถเบรกมันด้วย 1. ด้วยการเปลี่ยนโหมดแสง หยุดแสงสีฟ้าจากหน้าจอ แสงในห้อง หรือเปิดโหมด Warm Light สมองจะรับรู้ได้ว่าตอนนี้ถึงเวลาปิดวันแล้ว เหมือนเราค่อยๆปิดสวิตช์ความคิดในหัวของเราค่ะ 2. จบวันด้วยการเขียน 3 ประโยคสั้นๆ หรือการพูดกับตัวเองเบาๆ เช่น วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว สิ่งที่ยังค้างคาอยู่เอาไว้คิดต่อในวันพรุ่งนี้ คืนนี้ขอแค่ใจได้พัก ประโยคนี้ทำหน้าที่เหมือนปุ่มกด stop thinking ให้กับสมองเรานั่นเองค่ะ แต่ถ้ายังคิดวนไม่หยุด เราอาจจะใช้วิธีในการเขียนความคิดออกมาบนกระดาษก่อนที่จะเข้านอนก็ได้นะคะ และ 3 ค่ะ ชวนเบรกด้วยกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ชวนให้ง่วง เช่นบางคนบอกว่าการวาดรูป การสวดมนต์ การอ่านหนังสือ กิจกรรมที่จะช่วยให้สมองของเราผ่อนคลายลง เพราะปรับเข้าสู่โหมดของการนอนหลับได้ดีมากขึ้นค่ะ บางครั้งการนอนหลับไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่คือการช่วยให้ใจได้ผ่อนคลายลง ให้ Mental Well Clinic เป็นพื้นที่สงบให้กับใจคุณนะคะ